ซ้ายก็ป่า ขวาก็ป่า ก็จะไม่ให้ป่าได้ยังไงล่ะคะ เพราะที่นี่ก็คือเส้นทางศึกษาธรรมชาติในอุทยานแห่งชาติ รามคำแหงจังหวัดสุโขทัยค่ะ ตลอดเส้นทางเนี่ยนะคะ ก็จะเต็มไปด้วยพืชพันธุ์หลากหลายชนิดอันนั้นไง ดอกทองพันช่าง นางงามประจำป่าแห่งนี้เขาละเจ้าค่ะ โอ้ยประทานโทษค่ะ ถ้าไม่สบายบ่อยๆเนี่ยนะคะ เชิญทางนี้เลยจ้า สวนลุ่มหรือสวนสมุนไพร มีพืชสมุนไพรกว่า 200 ชนิดให้ได้ศึกษากันค่ะ เอ๊ว่าแต่ว่าคุณพี่ขาพอจะมีพืชสมุนไพรชนิดไหนทานแล้วสวยมั้งไหมคะ คือแบบว่าน้องอยากจะสวยมากค่ะ แม้ว่าน้องจะสวยอยู่แล้วก็ตามอะไรอย่างเงี้ย